สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแกงหอยขมใส่ใบชะพลูกันนะครับพี่น้อง หรือบ้านผมเอิ้นผักอีเลิศเด้อ นี่พี่น้อง วัตถุดิบเราก็ได้หอยขมมา ประมาณจักเกือบโลได้ครับ หอยขม หอยขมหรือหอยจูบบ้านเฮานี่แหละ มีผักอีเลิศ มีต้นหอม อันนี้เป็นข้าวเบือเด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ตำมา เดี๋ยวการเฮ็ดข้าวเบือเดี๋ยวผมจะส่งรูปให้เบิ่งตอนกลางคลิปนะครับพี่น้อง คือการเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำสัก 30 นาที แล้วก็เอามาตำพี่น้อง ก็มีพริกแกงครับผม พริกแกง น้ำปลาครับ น้ำปลา ปลาร้าต้มสุกครับผมพี่น้อง มีปลาร้าต้มสุกนำ อันนี้เป็นผงนัวครับ ผงชูรส อันขาดบ่ได้ก็คือนี่ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เหมือนเดิมครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลงมือเฮ็ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมดังไฟก่อน ผมบ่ทันได้ดังไฟเลยครับผม โอเคครับ ขั้นตอนแรกพี่น้อง ตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปครับ พอน้ำเดือดแล้ว เราจะทำการเอาหอยลงครับพี่น้อง
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야.
ต้มไปเรื่อยๆ ครับ จนกว่าหอยจะสุก
내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나.
จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy, yeah.
시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서.
เฮาใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปแล้ว เฮาก็ใส่ข้าวเบือลงไปครับพี่น้อง ใส่ข้าวเบือลงไปเลยครับ เพิ่มความนัว ใส่ผักลงไปเลยพี่น้อง กินข้าวในป่าคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้ย หอมหลายพี่น้องเอ้ย หอมหลาย เฮ็ดเองกินเองครับ เฮ็ดครั้งแรกเด้อผมน่ะ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง พอดีเลยพี่น้อง บ่ต้องไปปรุงหยังละ สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daek คักๆ Channel นะครับ บ่ต้องเว้าหยังหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ แมงวันหลายแฮงครับ ลุยเลยครับ ลุยเลย โอ้โห เดี๋ยวบ่ทันแมงวันครับพี่น้อง เดี๋ยวลองกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคำใหญ่ๆ พี่น้อง หอมใบชะพลูครับ บักหอยจูบเริ่มหายากครับบ้านผม น้ำมันบ่มีครับ มันแล้ง แซ่บแซ่บแซ่บ แมงวันก็หลายพี่น้องเอ้ย เป็นครั้งแรกพี่น้องที่เฮ็ด ถามคนเฒ่าเฮ็ดแบบใด <laughs> พี่น้อง บ่เคยเฮ็ดเลย เป็นครั้งแรกครับ คำใหญ่ๆครับ ใบชะพลูนี่ เปลือกหอยอย่าไปกินเด้อพี่น้องเด้อ แข็งกระด้อ ข้าวเบือยัดอยู่นี่ครับ โอ้ย นี่แหละแซ่บไหมข้าวเบือพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เฮ็ดเองกินเองครับ ข้าวเที่ยงคือเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ได้กินข้าวมาเด้อครับเด้อ หอยจูบนี่เขาตัดดากได้เลยพี่น้อง จูบได้เลยครับ อากาศจะเป็นครึ้มๆพี่น้อง คือฝนนี่ตกอีกแล้ว ครึ้มๆ ครึ้มแดด ครึ้มฝนครับ เนี่ย ขาดไม่ได้เลยผม ผักกวางตุ้งเนี่ย เดี๋ยวมาต่วยอีกก่อน ผมมากินใบชะพลูครับ หอม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องนะ บดเข้าไป บดเข้าไปพี่น้อง หอยขมไซส์กลางๆครับ บ่ใหญ่แต่ว่าตัวอ้วนครับ ข้างในอ้วน เนื้ออ้วน เนื้อแน่นครับ สุดยอดครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง ถ้าเฮาแกะตาแกะหัวออกมาผัดนี่มันบ่ได้อรรถรสพี่น้อง มันต้องกินแบบนี้ ดูดมันสดๆเลย ฝาพี่น้องฝามัน ขออนุญาตจัดหอยเพียวๆกันนะครับ ของโปรด ของโปรดพี่น้อง หอยจูบ หอยขม ฝามันจะไปกลืนนะพี่น้อง มันจะมีฝาอยู่ข้างในครับ เพราะไม่ได้เอาฝาออก แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลาย ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงก็เชิญเปิดวิดีโอคลิปนี้แล้วก็นั่งนัวไปด้วยกันนะครับพี่น้อง สาลี่ก็ขาดบ่ได้ ของคู่กันกับผมเลยสาลี่ มื้อนี้หามะระบ่ได้ครับมื้อนี้ คลิปนี้อาจจะตัดต่อย่นเวลาลงมาได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผมเฮ็ดอันนั้นนำ เฮ็ดแกงนำ คราวนี้มันเลยใช้เวลาโดนครับ อาจจะได้ตัดนิดน้อยๆครับพี่น้อง บ่ผิดหวังครับพี่น้อง เมนูนี้บ่ผิดหวังครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดครับ หมกสาลี่พี่น้อง ไอ้พริกนี่เฮามาโชว์ซื่อพี่น้องนะ ประดับจานครับ ประดับจาน ถึงเครื่องครับพี่น้อง ถึงเครื่องครับ กินคำใดแซ่บคำนั้นครับ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย นี่บ่ออกครับ ข้าวเบื่อมันติด นัวเข้าอีกคือเก่าพี่น้อง นัวเข้าอีกคือเก่า กวางตุ้งครับ แซ่บหลายพี่น้อง ข้าวเบื่อเริ่มเหนียวแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ หัวเน้นๆ ครับพี่น้อง นี่ สุดยอดครับ ต่อพี่น้องต่อ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวมาเด้อพี่น้องเนาะ ได้หมดมื้อครับ กับบักหอย เผ็ดจี๊ดจ๊าดครับ รสชาติใช้ได้เลย บ่ได้จั่วมาโดนหรอก บักหอยอะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ สุดยอด กวางตุ้งปลอดสารครับพี่น้อง บักหอยเฮาหาบ่ได้ เฮาต้องไปแช่น้ำก่อนคืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันคายดินก่อนครับ บ่มีคำบรรยายครับพี่น้อง <laughs> สุดยอด ติชมได้เด้อครับพี่น้อง ติชมมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะเอาไปแก้ไขปรับปรุงในคลิปหน้าครับ อันใดขาดตกบกพร่องไปพี่น้อง ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับ คลิปหน้าจะมีหยังเดี๋ยวจะลงให้เบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ คำใดก็แซ่บ บ่คิดว่าเจ้าของจะแซ่บปานนี้พี่น้องเอ้ย